สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูพิกุลนะคะ ก็จะมาติดตามนะคะว่าเด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงโควิด ช่วงโควิดเนี่ยเด็กๆอยู่บ้านนะคะ จะต้องดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทีนี้พอวันนี้คุณครูจะมานะคะ สอนนักเรียนเกี่ยวกับนะคะคำพื้นฐานอนุบาลนะคะ แต่ก่อนที่จะสอนคำพื้นฐานคุณครูอยากทดสอบเรานะคะว่าเด็กๆเนี่ยลืมหรือยังเนาะไหน นับ1ถึง10ให้ครูฟังสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครนับได้แล้วนะคะ ก็ให้นับอยู่ที่บ้านกับผู้ปกครองนะคะ ทบทวนทุกวันนะคะ เดี๋ยวฝึกสมาธิก่อน ตบมือ1ครั้ง1ตบมือ2ครั้ง1 2ตบมือ3ครั้ง1 2 3เด็กๆตบทันไหมคะ ถ้าเด็กๆตบทันนะคะ ให้นักเด็กๆนะคะ ฝึกสมาธินะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีคำพื้นฐานอนุบาลนะคะ มาให้เราฝึกอ่านกันนะคะ มีทั้งหมด8คำนะคะคำแรกนะคะคำแรกหมวดพาหนะนะคะ หมวดพาหนะก็คือ รถ เรือ รถไฟ รถยนต์ นะคะ หมวดพาหนะมีทั้งหมด4คำนะคะ ต่อไปหมวดที่2ก็คือหมวดดอกไม้ หมวดดอกไม้ก็มี4คำเช่นกันนะคะ คำแรกดอกไม้ ดอกเข็ม กุหลาบ มะลินะคะ เด็กๆอ่านทันไหมคะ เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ หมวดพาหนะนะคะ รถ เรือ รถไฟ รถยนต์ หมวดดอกไม้นะคะ ดอกไม้ ดอกเข็ม กุหลาบ มะลิ เป็นยังไงคะเด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อเด็กๆอ่านแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีใบงานนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกระบายสีเกี่ยวกับรูปอะไรเอ่ย รูปรถไฟ ใช่ไหมคะ เด็กๆเคยนั่งรถไฟไหมคะ เคย ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปรถไฟนะคะ มาให้สวยงามนะคะ คุณครูจะถ่ายรูปนะคะ รูปรถไฟลงในไลน์กลุ่มนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปรถไฟตามที่คุณครูลงไปในไลน์กลุ่มเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ พอเด็กๆระบายสีวาดรูปรถไฟเสร็จแล้วนะคะ ก็มาฝึกอ่านคำพื้นฐานที่คุณครูให้นะคะ คุณครูก็จะถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มเช่นกันนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านทุกวัน แล้วเปิดเรียนมาเดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านนะคะ เข้าใจหรือยังเอ่ย สำหรับวันนี้คุณครูก็มีคลิปดีๆนะคะ วิธีการสอนเด็กๆในช่วงโควิดมาให้เรานะคะ ได้เรียนรู้กันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ